ดูนะครับดู eland orr คนนี้
รำคาญ
ประกายแสงสีทองแห่ง ROV เป็นอะไรวะวันนี้จานทั้งวันแล้วนี่
โควิด
ข้างล่างมาถึงก็บวกเลย
เปรี้ยวอะยีน่าเรา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมีตัวอะไรนี่ อ๋อไอ้โจ๊กเกอร์
โอ้
ไอ้ เรียบร้อยโดนทับทัน แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะลบก่อนแล้วกัน
อุ้ยบนสาม
ไปแล้ว บนสามเหรอ
อืม
เอาเลยยีน่าเอาเลยเอาเลยยีน่าเอาเลย
เฮ้ยแล้วเทลมาเคลียร์คีปดีเคลียร์ไม่ทัน
เรียบร้อย มาหลอกแบบงงอ่ะเอ้ย หลับแล้วเหรอ
มันตัวใหม่ใช่ไหมกูมีตัวอื่นเล่น เอ้ยโดนได้ไงวะโอ้ยเยอะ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  สามตัว
เรียบร้อย ไม่ได้อยู่ให้หรอกนายอ่ะ เฮ้ย เอาดิ โอ้โห
ถอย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 
ไม่โดนว่ะ
อันติมามามาสิมา มาแล้ว
อย่างหนืดอะ ไหนวะมูรัด มันตีขี้ตรงไหนวะ
ไหนเอาไหมเอาไหมเฮ้ยได้อยู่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  เฮ้ยมันรอจับกูว่ะ
เอาดิ
ตายแล้วแทงตายแล้วเธอหนีดิ
อ๋อไม่ทัน
ถอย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 อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าถอย ถอยมูราดอยู่นั้น
หลานยังเอาไม่ต้องเลย
มูราดมันตอดได้เธอต้องเคลียร์นกต้องยิงนกประจำอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ต้องเคลียร์นกเฮ้ยมูราดมา เออ ไหนอ่ะ นกตายแล้วใช่ไหมโอเค
โอ้ล่างล่างล่าง เฮ้ยมันใหม่แล้ว
เข้าดิเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวไม่พร้อมไม่พร้อม
อุ้ย
โจ๊กก่อน
อุ้ย เฮ้ยอเลสเตอร์ฟิกเกอร์มาอ้าวยังไงอะน้อง
เฮ้ยบนกับเราหน่อยเออ
เกิดความกลัวขึ้นมาสิอเลสเตอร์
โอ้ยเดี๋ยวมันโถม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  มันโถมอ่ะมันโถมอ่ะ เอาของไว้ก่อนเอาของไว้ก่อนขอมูก่อนขอมูก่อน
อุ้ยบนสาม
เดี๋ยวไปข้างล่างก่อนบนไม่ค่อยน่ากลัวมูลาดอยู่ล่างอ่ะ เรียบร้อย เอาที่เบสที่เลยดิ เรียบร้อยเอาที่เบสติดเลยดิ ไปป้อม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  นี่
ทำไมวะทำไมวะ เฮ้ย
เอ้ามีคีบเหลือตรงนี้ตัวนึงอ่ะ
โอ้ ย
ใช่ปะ
ช่วยกูบ้างก็ได้นะอีบ้า
นู่นน่ะ นู่นน่ะ ไปไม่ได้ว่ะถอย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 กลับกลับ
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ปิดตะเกียงมาแล้วปิดตะเกียงมาแล้วปิดตะเกียงมาแล้ว
ได้เฟซเต็มเลยนะ
เอาดิ
ไม่ต้องมามอง
โอ้โหจับกูมาจับกูจับให้ใครจับให้ใครจับให้ใครเพื่อนจับให้ใครอ่ะ เอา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  จับให้ใครวะเพื่อน
แรงนะคะ
ผมเลย
เอาดี
บนอีกแล้วบนอีกแล้ว
ให้บนให้บนให้บน
ไม่บนบน
บนแตกไปแล้วเออล่างได้ไหม
มันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไปล่างก่อนทันไหมวะไม่ทันแน่เลย
อ๋อมันไปตรงนั้นแล้วมันไปกลางแล้ว
ไม่ทันว่ะ
กลางกลางกลาง
何お前はもう死んでいる。
อุ้ยอุ้ยเยอะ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 อุ้ยเยอะเยอะอุ้ย อุ้ย
นี่เธอตายยังวะ
เดี๋ยวดิเธอโอ้โหมันเล่นเราอยู่เนี่ย เออเธอคนนี้ยิงให้เรานะ เรียบร้อยเลเตอร์จ้าเอ๋
กลาง
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดักเลยดักเลยดักเลยไหมใจร้อนว่ะ มาแล้วมาแล้ว
ยกอยู่ตรงกลาง
โจกอยู่กลางที่ไหนอะโจกอยู่กับเรา อุ้ยเกือบตาย
เมื่อกี้
เกือบตายแต่ไม่ตายครับผม
มูลาดอยู่ตรงกลาง
มันอยู่ตรงนี้กัน3 4 คน
เฮ้เฮ้เพื่อน
ไปบุกบุก เสือบุก ทำไมเราสโลว์ไม่ได้อ่ะ ตาย ดันนี้เลยดัน ล่างเลย มันอยู่เยอะจังหวะเธอ เข้าพุ่มหญ้าดิ
แป๊บนึง
เอาเรียบร้อยโจ๊กเกอร์ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ดิ เอาดิมูลาดมูลาดเอามูลาดโดนใบเอางงง กูโดนอะไร กูกลับบ้านไม่ได้อ่ะเพื่อน อ้าวจบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับอย่างนี้จบแล้วครับอุ้ยตันตันตันเธอตันหิวหน่อยหิวหน่อย มาตรงนี้ เจาะเลยเจาะเลยเจาะเลยป้อมเลย เรียบร้อยจบแล้วโอ้ my god eland orr สายแบกว่ะครับ ประกาศแสงสีทองแห่ง ROV
อืม
เก่งเกินบางทีอะนะ
รำคาญ
โอ้ที่หนึ่งว่ะ